คะ
น้ำพริกปลาท
น้ำพริกปลาทูค่ะหูน่า
ู จิ้มผักสด
กินสดน่าทานมากหม้อใหญ่มาก
ไม่เห็นตอนปลาด่ะ
อันนี้คือ
แกงส้มปลา
หาปลาก่อนนะคะเราต้องหาปลาก่อนปลามันซุกอยู่ในผักค่ะปลายังมีชีวิต
แกงส้มมะละกอปลานิล
ใส่ปลานิล
รสแซ่บแซ่บ
รสแซ่บๆเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครบรสจากครัวคุณอันนี้เขาเรียกคุณครูครัวคุณครูชุมพรใช่ไหมคะ
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ครูเกษียณครูเทาเทา
ครูเกษียณ <laughs> มือหม้อแรกนี่หม้อที่สอง
อันนี้ใส่สีแดงรับทรัพย์นะวันนี้
นี่คือแม่ครัวของเราค่ะคุณป้าชุมพรครูนะคะ
ด้วย
ใส่สีแดงรับทรัพย์ค่ะอันนี้คืออะไรคะนำเสนออะไรคะ
อันนี้
พะโล้
พะโล้ขาหมูค่ะ
พะโล้ขาหมูหูน่าทานจังเลยสีสวยมากดู
โอ
มีไข่ด้วย
้ อันนี้เมนูจาก
จาก
ฉัตรชัยเมฆาพิมาย
ชัดชัยก็คือคุณบูนะคะน้องบู
บู ชิมแล้วชิมอีก
อร่อยมากต้องชิมหลายๆนะคะอร่อยเหลือหลาย
ชิมจนได้ รสชาติที่อร่อย
อร่อยมากน่าทานมากเลยนี่ครัวคุณบูนะคะครัวน้องบูอ่ะเมนูต่อไปโอ้ยเมนูต่อไป หม้อใหญ่มากมา อันนี้เมนูนี้ค่ะนี่คืออะไรคะ น้ำยาไก่ อันนี้ ไก่บ้านไก่บ้านนี่ตัวผู้ตัวเมียคะ เออทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าจะให้แซ่บหลายก็ต้องไก่ตัวเมีย
อันนี้ไก่ตัวเมียจะแซ่บมากๆจะสีแดงๆอันนี้เนื้อเยอะๆไก่
ไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวผู้กับตัวเมีย
เอ้ย
อันนี้จะเป็นภาษาโคราชเด้อจ้ะต่อไปจะเป็นเวอร์ชันโคราชไก่ตัวผู้เด้อ ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวผู้มันขัน
ไก่ตัว
มันเลยไม่มัน
ไก่ตัวผู้มันขันมันเลยไม่มันเลยต้องเอาไก่ตัวเมีย
ไก่แต่เอาไก่ตัวเมียมัน
ไก่ตัวเมียมันจะสวยนะคะเห็นไหมน้ำยากะทินะคะสั่งตรงจากใครคะป้า
อันนี้สูตรของปะเลียง
อันนี้ของคุณป้าเลียงมาจากคอนบุรี
มาจากคอนบุรีมีหลายเมนูหนู
บื้ อ มีหลายเมนูอ่ะอันนี้ของ
แกงกล้วย
แกงอะไรนะ
แกงกล้วย
แกงกล้วยกล้วยคืออะไรป้า
หน่วยกล้วย
กล้วย
หยวกกล้วยอ่ะ
หน่วยมัน
หน่วยกล้วย
หน่วยกล้วย
ลูกกล้วย
กล้วยอะไรอ่ะกล้วย
หน่วยกล้วยแกงกล้วย
กล้วย
แกงกล้วย
จะได้ทำอะไร
กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
แบบกล้วยกล้วย
กล้วยน้ำว้าจะได้ทำอะไรก็เฮงรวยกล้วย
ใส่กับไก่บ้าน
อันนี้นี่แม่ครัวทำแกงกล้วยหนูไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิดมา
ยังไม่เคยกิน
นุ้ย
ยังมีอีกเมนูหนึ่ง
เหมือนกัน
น่านคอนบุรีส่งตรงค่ะนี่เขาหน้าตาคอนบุรีนะจ้าใครอยู่แถวคอนบุรีก็ไหนไหนไหนเอามาหาหนูใกล้ๆเฮ้ยไม่เคยตั้งแต่เกิด
ไม่เคยเห็นแกงหน่วย
ไปแต่เอาเมนูอะไรมานี่อันนั้นคืออะไรจ้ะ
แกงสับปะรด
แกงสับปะรดอุ้ย แกงสับปะรดมาจากคอนบุรีอันนี้ทำมาจากคอนบุรีเลยเหรอ
ทำที่บ้านยาย
โอเค ทำที่บ้านยายอันนี้ใส่พริก
พริกทอด
ใส่พริกทอด
หอมเจียวพริกทอด
ทำไมต้องใส่พริกทอด หนูไม่เคยเห็น ใครคนทำ
ทำตาม
ไม่รู้ อ๋อมันอร่อยเนาะถ้าใส่พริกทอดจะแซ่บเขาเรียกว่ามันจะเผ็ดเผ็ดแล้วก็หอมพริกทอดนะ หอมพริกทอด ไหนนำเสนออะไรอีกลาบของใคร
หมูผัดหมูปลาอีก
ของใครของใครคอนบุรี ป้าพร ไปนำเสนอหมูป่ามาจากไหนเนี่ย ไหนใครคนลาบ มา นี่ค่ะ นี่ลาบหมูป่ามาเลย
อ่ะหมวยลาบ
มา ป้าหนูขอเรื่องตรงนี้นึงอันนี้ลาบหมูเดี๋ยวให้
แต่ว่าปลาแถวลาบ
แถว
อันนี้เป็นสปอนเซอร์
อ๋อเดี๋ยวอันนี้คนจ่ายตังค์ อันนี้ป้าหมวยคนจ่ายตังค์ป้าแถว ป้าแถวป้าแถวหันหน้ามาหาหนูแป๊บนึง ป้าแถว อันนี้ลาบมาจาก อะไรพี่ไม้
พี่ไม้ลาบพี่ไม้ค่ะ
ลาบพี่ไม้บาลังกาด้วยจ้ารสชาติเป็นไงคะ
จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ้า
เปรี้ยวหวานมันเค็ม ไม่มีหวาน
ไม่มีหวานมีแต่เผ็ดกับเค็ม
เผ็ดเปรี้ยวหวานเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวออกเปรี้ยวออก รสจัดอ่ะรสจัด
รสจัดมาจากบาลังกาใหญ่เนาะ
จ้า
มาไหนหมูป่าอยู่ไหน
นี่หมูป่า
ไหนเอามาทางนี้หันหน้ามานี่โอ้ย คือลายดีแท้ อุ้ยอันนี้เป็นหมูป่าค่ะป้าพร
ประพรมา
ไหน ป้าพรอยู่ไหน
นะ
ไหนคนเชฟหายนู่นเชฟไปอยู่นู่นค่ะนู่นของคุณป้า นี่คือหมูป่าค่ะคุณป้าอยู่ไกลนะดูหมูป่าหูยหมูป่ามาจากไหนอีกอะ มาจากคอนเนาะมาจากลำตะเคียน มาจากวังน้ำเขียวหมูป่ามาจากวังน้ำเขียวคุณสุดยอดมากหอมมากน่าทานมากเลยนะคะเดี๋ยวเราหมูเมนูต่อไป สาเกอยู่นี่นี่ สาเกก็มาจากคอนบุรีอุ้ยคอนบุรีเหมาอ่ะ
ไปแฮ่ไปแฮ่
คอนบุรี
คอนบุรีเขามีสวนอันนี้ของหวานอันนี้ของหวานอัน
คอนบุรีไหนจ้ะ อันนี้ของหวานใช่ไหม
นี้สาคู
กูมาจากลาดลีเด้อ เดี๋ยวของหนู present แล้ว
อันนี้สาคูอันนี้สาเก
จ้า
สาเกมาด้วย
อันนี้สาเกมาจาก
สาเก อันนี้มาจากราชบุรีนี่อันนี้มาจาก
อันนี้
ใส่เกลือชิมหน่อยยัง ยังค่ะยัง ชิมเกลือใส่เกลือหน่อยหนึ่ง อ่ะหมวยจัดการเลยนี่อ่ะ
อันนี้มาจากไหนคะ
ลาดลีลาดลี
อันนี้มาจากราชบุรีค่ะนี่คือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้านี่คนราชบุรีหน้าตาสวยแบบนี้นะคะ
ขี้มูกไหม ขี้มูมันออก
ได้ได้
นี่
ใส่เกลือยัง
สาคูไหนมีกะทิป้าหมวยลองราดที่ใส่กะทิมีไหมนี่คือใส่กับกะทิตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้ราดตรงนี้
นี่ใส่หลาน กะทิราดสาเกกับสาคู
อันนี้คือสาเก
มันมาก สาเกมาจากคอนบุรีกะทิก็มาจากลาดลีเนี่ย
นู่นคนคอนบุรีนั่งเลย
มาถูกผู้บ้านนี่แหละ กะทิกับคอนบุรี
กะทิกับคอนบุรี
มาจากคอนบุรี
คอนบุรีต้องจ่ายตังค์เยอะ
ได้แล้วได้
ฮะ ได้เอาสักหมื่นนะโอ้ยหนูเกือบถูกรางวัลที่1 18 ล้านหนูผิดตัวเดียว
เออลืมมาจะถึงบ้าน
อ๋อนี่เขาบอกว่าหนูถูกแล้วนี่เดี๋ยวหนูจะถูกให้ดู
พอเราอยู่ว่าอยู่ เออ
นอนมีรัก
อันนี้น้ำยา
มาจากไหนคะ
มาจากไทยบ้าน ว่ายังไงมาจากชน
น้ำยานะคะ
น้ำยาค่ะ
มาจากชลบุรีแต่ป้าใหญ่ทำ ของป้าใหญ่เนาะนี่เวลาของป้าใหญ่ป้าน้ำฝนของพี่สาวปุ๋ยนะคะโอ้เข้มข้นมาก
น่ากิน
น้ำยาป้า
น่ากินจังเลย
มันเข้มมากมันข้นมากอร่อย
นี่นี่นี่อันนี้ก็สาเก
อันนี้ก็สาเกอันนี้มาจาก เหมือนกันป้าใหญ่
ใช่นครปฐมไหมนี่น่ะ
ฮะของหนูทำมา
เอ๊ะโอ้ไม่น่ะ
คอนบุรีคอนบุรีไออีของหนูทำ
ช่างภาพที่แรงเลยเด้อช่างภาพ
อันนี้ของป้าน้ำฝนนะคะป้านี่ป้าใหญ่ป้าใหญ่ไหนแม่ครัวอยู่ไหนนู่นหัวงอกนู่น
อ้าวจิตักอีกมันละยังไงน่ะแถว่แถวมีตักขะกันเนาะตักขะกันนั่นเด้
นี กับข้าว อุ้ยนี่นี่นี่น้องฟิวนู่นน้องฟิว หนูทำใช่ไหม <laughs> นี่หลานชายค่ะน้องชายบอกว่านั่งเฝ้าค่ะอยากกิน ค่ะ